เพื่อนๆมาดูนี่ต้นกระถินเทพาจริงๆเขามีต้นแม่อยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะคะพอดีทำคะนาก็เลยต้นเสียต้นแม่เข้าไป อันนี้เขาเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ กระถินเทพา ใบเขาจะมีไนโตรเจนสูงก็เลยไม่ได้เอาออกเนาะ ให้เขาอยู่อย่างนี้ เพื่อที่จะเอาใบไปทำ ปุ๋ยหมัก ใบเขาดีมากๆเลยกระถินเทพากับกระถินนรงค์ไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะต้นจะคล้ายกันมากใบก็เหมือนกันแต่ว่าความต่างก็จะอยู่ที่ดอกนะคะถ้าเป็นเป็นกระถินเทพาดอกเขาจะใหญ่แล้วก็เป็นสีขาวเนาะเพื่อนๆลำต้นก็จะตรงเนาะ ลำต้นเขาจะตรงแต่ถ้าเป็นกระถินนรงค์น่ะ ดอกเขาจะเป็นสีเหลืองกลิ่นหอมเหมือนกัน แล้วก็ลำต้นจะไม่ค่อยตรงเหมือนกระถินเทพา อันนี้กระถินเทพาจริงๆปลูกเอาไว้สักต้นสองต้นก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นพืชตระกูลถั่วเนาะกระถินเทพาเอาไว้เอาไว้ทำปุ๋ยหมักไนโตรเจนสูงมาก แล้วรากก็จะไม่มีปัญหาแบบ คือกินน้ำเยอะอะไรเยอะเหมือนกับอ่าเหมือนกับยูคาลิปตัสเนาะ ต้นกระดาษอะไรพวกนี้รากจะกินน้ำเยอะแต่ว่ากระถินเทพาก็ปกติรากไม่ได้กินน้ำเยอะมาก ใบก็มีประโยชน์เนาะ คือถ้าปลูกกระถินเทพาเนาะ ประมาณ ห้าปีเจ็ดปีตัดทำประโยชน์ได้ทำเฟอร์นิเจอร์ลายจะสวยมากกระถินเทพา ลายเขาจะสวยเป็นเป็นไม้ กลางแข็งกลางอ่อนเนาะไม่ใช่แข็งเต็มที่แต่ก็ไม่ใช่อ่อนมากเกินไปถ้าอยู่ในที่ร่มเนี่ย ใช้ได้นาน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลยนะคะส่วนมากเขาจะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ลายลายไม้จะสวยมากค่ะเพื่อนๆ ที่สำคัญนี่เพื่อนๆ ที่เก็บเอาไว้น่ะไม่ใช่ว่าจะทำปุ๋ยหมักได้อย่างเดียวมดแดงชอบอยู่ นั่นไงรังมดแดงเต็มเลยอ่ะ ได้ทั้งไนโตรเจนได้ทั้งไข่มดแดงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าแล้งเสร็จนาเสร็จอะไรแล้วอ่ะ เราจะมาแย่ไข่มดแดง นั่นใบเขาอ่ะเหมาะกับการทำรังของมดแดง เขาชอบอยู่ใบเขาจะใหญ่แล้วก็จะสาน มดแดงจะสานรังได้ดีเนาะ ใบรู้สึกว่าใบเขาจะไม่มีขนไงถ้าเป็นต้นไม้ที่ใบมีขนมดแดงจะไม่ค่อยอยู่เพื่อนๆนี่แหละแหล่งอาหารอยู่ตรงนี้แหล่งปุ๋ยก็อยู่ตรงนี้เพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆโอเคไหมอ่ะสนใจไหมคะ สนใจไหมคะโอเคค่ะ